นี่คือโน้ตสำหรับวิดีโอ YouTube รีวิว Toyota Hilux Tur ปี 2026 ฉบับภาษาไทยตามคำขอของคุณ Toyota Hilux Tur ปี 2026 คือการพัฒนารูปแบบใหม่ของรถกระบะในตำนานที่ทั่วโลกไว้วางใจ โดดเด่นทั้งความแข็งแกร่งดีไซน์ล้ำสมัยและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าตัวรถภายนอกได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด เส้นสายคมชัดกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวและฝากระโปรงหน้าที่ดูบึกบึนมากขึ้น เพิ่มความน่าเกรงขามเมื่ออยู่บนถนน ความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้นระบบกันสะเทือนแบบปรับปรุงใหม่ และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถทำให้ Hilux Tur พร้อมลุยทุกสภาพเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนลูกรังหรือเส้นทางหฤโหดในป่าเขา เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.8 ลิตรให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดให้เลือกระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเต็มรูปแบบมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้งแบบ Eco Power และโหมด Off-Road เสริมด้วยระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ล็อกเฟืองท้ายและระบบควบคุมการยึดเกาะถนนที่ฉลาดล้ำ ทำให้รถมีความมั่นคงแม้ในสถานการณ์ท้าทาย ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้หรูหรามากขึ้น เบาะนั่งนุ่มสบายพื้นที่นั่งกว้างขวางแผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงระบบปรับอากาศแบบแยกฝั่งปุ่มสตาร์ทรถและช่องชาร์จ USB-C ถูกติดตั้งมาให้ครบทุกฟังก์ชัน เบาะหลังสามารถพับเก็บและมีช่องแอร์หลัง เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง ด้านความปลอดภัย Toyota Hilux Tur ปี 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense ประกอบด้วยระบบเตือนก่อนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลนระบบอ่านป้ายจราจรและไฟสูงอัตโนมัติรวมถึงถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งกล้องมองรอบคันระบบช่วยเตือนจุดอับสายตาและระบบเตือนขณะถอยหลังเพิ่มความมั่นใจในทุกการเดินทาง ด้านท้ายของรถ Hilux Tur ได้รับการออกแบบให้ใช้งานง่ายขึ้น ฝากระบะมีระบบเปิดปิดแบบนุ่มนวล มีไฟเลดส่องสว่างสำหรับใช้งานเวลากลางคืน และจุดยึดสัมภาระครบครันโตโยต้ายังเสนออุปกรณ์เสริมจากโรงงาน เช่น roll bar rack หลังคากันชนหน้าหลังล้อออฟโรดและ snorkel สำหรับผู้ที่ต้องการแต่งรถให้เหมาะกับการใช้งานเฉพาะทาง การขับขี่ในเมืองและบนถนนหลวงทำได้อย่างนุ่มนวล ห้องโดยสารเงียบขึ้นระบบช่วงล่างดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี การประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 12 กิโลเมตรต่อลิตรหรือราว 29 ไมล์ต่อแกลลอน ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถในระดับนี้ อีกทั้งยังผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับโลก เหมาะสำหรับผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม Toyota Hilux Tur ปี 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 46,500 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินบาทประมาณ 1.7 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่เลือก ด้วยความสามารถรอบด้าน Hilux Tur จึงเหมาะทั้งสำหรับใช้งานในเชิงพาณิชย์ และเป็นรถครอบครัวที่พร้อมออกผจญภัยได้ทุกเมื่อ หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมข้อมูลรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด การเปรียบเทียบอย่างละเอียดและข่าวสารด้านยานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก ช่อง Drive Vision ยินดีพาคุณเดินทางไปพร้อมกับพลังและความแม่นยำทุกเส้นทาง